เพลงใหม่ของแม่แพรวพราวแสงทองกับน้องวินเนอร์
ค่ะ
ติดมาแรงค่ะพี่น้องป๊า
โอ้โฮจนได้
ดเป็นกระแสเลยบัดนี้
เอาจนได้ค่ะพี่น้อง
ใช่ ก็คือปล่อยเมื่อเช้าเนาะเมื่อเก้าโมง
ค่ะ
แล้วที่นี้แม่แพรวก็โพสต์รัวๆเลยค่ะ โพสต์แล้วทีนี้ก็โพสต์เยอะมากเลย นี่ มาแล้ว ฉลองโสดมาแรง อ่ะก่อนสิเว้าเรื่องเพลงสาวเนยเฮามาคอมเมนต์สุดๆนี่ของแม่แพรวดีกว่าชุดใหม่
ชุดใหม่
เป็นยังไงบ้าง แฟนคลับได้เห็นไป แฟนคลับได้เห็นหรือยังคะ กับชุดใหม่ เป็นยังไงบ้าง เหมาะสวยเข้ากับแม่แพรวไหมคะ แต่สำหรับเฮาเฮามักเฮามักแนวนี้เนาะ
มักค่ะ เพิ่นใส่แนวนี้แหละมันแสดงแบบเหมือนความเป็นแพรวพราวออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช
ถ้าใส่ชุดแบบนี้
่ ใช่ ชุดนี้ก็คือเพิ่งมันใหม่ใหม่ใหม่มันหมาดเนาะเนี่ย
ชุดใหม่ค่ะ บ่เคยเห็นใส่ดอกนะชุดใหม่เออ
ใช่ อันนี้ชุดใหม่ ชุดใหม่
เพลงใดพี่น้อง
โอ้ยชุดนี้แบบเด่นแห้งเพราะว่ายังบอกสีสุดกับเด่นชมพูบานเย็นเด่นๆเลยพี่น้องแล้วก็เหมาะแล้วก็ชอบเราชอบมาก ถ้าแม่แพรวใส่สุดแนวนี้คนจังสิบ่ได้ดราม่าอีก
ค่ะ แม่น จั่งเหมาะกับเป็นราชินีหมอลำซิ่ง
เออ ใช่
ค่ะพี่น้อง
อ่า เพราะว่าแม่น่ะโดนจับตามาตลอดทำอะไรแม่ก็บอกว่าอยู่นะว่า ก็โดนตลอดเออนั่นแหละ
โดนตลอดเห็นใส่ชุดช่วงวาไรตีช่วงสงกรานต์น่ะ
แม่แม่จะต้องการแห้งคัก
แม่นค่ะ
อ่า แล้วแม่ก็ได้ปล่อยแคปชั่น นี่เบาๆ กับชุดชุดนี้ ฉันศรัทธาในอาชีพที่ฉันรัก พรุ่งนี้ฉลองโสดโสดวุ้ย อ่า
โสดโว้ยยาวๆค่ะ
อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ แล้วก็เลยปล่อยผลงานเพลงเพลงนี้ออกมาเนาะ เนี่ยที่คู่กับน้องวินเนอร์ป๊าดหนาฟงหนาเฟซมีแต่เพลงนี้มีแต่คนแชร์แฟนคลับ
ค่ะ เต็มอาญาทุกแอปทุกแพลตฟอร์ม
อืม ถูกแอบแมน
แบบคนรอมานานมากสำหรับเพลงนี้
ใช
แต่
่
มีกระแสตั้งแต่ปล่อยชื่อเพลงออกมาแล้ว
ใช่ ตั้งแต่ปล่อย
ค่ะ
teaser เนาะตั้งแต่ปล่อย teaser ตั้งแต่แม่แพ้วอ่า
แม่นค่ะ
โพสต์นู่นนี่นั่นนะสนะโพสต์หลายแนวหมู่ว่านกับโพสต์ว่า
ค่ะ
อันนินทากาเล เหมือนเทแกบ
อ่า
มันไม่แสบเหมือนเอาแหนบมาลก หอหีบหม้อมาเอาอ่างย่อหยัก เออ
ลูกหมออ้อย
อ่า ประมาณประมาณนั่นแหละ
ค่ะ
อืม หมอย่อ
อ่า <chuckles>
<laughs> เออ นั่นแหละค่ะพี่น้อง โอ้ย พอปล่อยผลงานเพลงนั้นออกมา พี่น้องได้ฟังแล้วยังพี่น้อง เขาไปฟังยัง ติดมาแรงนำ ติดมาแรงแล้วก็คนชอบมากท่อนท่อนนี้
ตอนนี้ติดมาแรง
เนี่ย วางแผนไว้มาแต่โดนละไป อยากเหยียบข่อยหลายแมนบอแฮชแท็กฉลองโสดดีแคปชั่นนี้แมน
อืมมันก็สิลองแบบ เจ้าวางแผนไว้มาแตะรุนแล้วไป
เอ
อ่า
อ ท่อนนี้แหละ ถือใจคนบานถือใจแฟนคลับคักอ่า
โอ้ยมักคักแฟนคลับมักแห้งท่อนนี้นะ
แมน ท่อนนี้แฟนคลับมักคักแล้วที่นี้เนี่ย
บ่มีไผ
อ่า แล้วทีนี้ไม่ได้แค่นั้นนะ สาวเนยในตอตอที่แม่แพรวให้สัมภาษณ์วันก่อน
ถึงเรื่องเพลงนี้ใช่ไหม
เอ่อถึงเรื่องเพลงนี
อ๋อเพราะว่าแบบที่มาของสื่อเพลง
้ อ่า แมน
ของเนื้อหา
ใช่ วันนั้นน่ะแม่แพรวไปงานวันเกิดในห้างท็อปไลน์อ่า
อ๋อ
แล้วที่นี่สื่อท็อปไลน์เพิ่นก็เลยได้สัมภาษณ์ว่าเอาเป็นยังไงบ้าง เพลงนี้ทำมานานหรือยังเป็นยังไงถึง
ค่ะ
อ่า ได้ปล่อยในช่วงช่วงนี้ แล้วปล่อยมามันจะโดนอะไรไหมสินะ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังคำสัมภาษณ์แม่แพรวดีกว่าเนาะ ขอเสียงคนโสด
เปิดมากกันสิว่าด่ามาเลยเดี๋ยวเถอะ
หยุดก่อนพักก่อนก่อนสิดราม่าเออเข้ามาหาคุยหลายเรื่องหลายเล่า
เออ
มันไม่ใช่มีแค่เรื่องดราม่า
เออ
เออผลงานพี่เขากับพี่เห็นอัปเดตขึ้นกัน
แมน
อัปเดตผลงานเพลงดีกว่าก่อนบอกเรื่องดราม่า
อุ๊ยเดี๋ยวมันมักส่งผมเจ้าแห้ง
แพรวพราวยังไงผลงานเพลงบอกว่าจะปล่อยแล้วฉลองโสดอะไร
ผลงานเพลง
ฉลองโสดค่ะ
ยังไง เออ
กระโสดกระหยังเนาะฝากบอกผู้บ่าวทั้งหลายแหละว่าอย่าทักมาพร้อมกันมันตอบว่าท่าน
เออ วิแรงมากจังไหนจังไหนก็ผลงานเพลงนี้เป็นยังก็ได้ออกมาฉลอง
โสดสวยรวยเวอร์ไง
สุด
โสดมัน
ฉลองโสด
มันเราเรื่องราวของเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าเป็นเพราะว่าผลงานเพลงนี้ไปโดน แล้วก็มันออกจังหวะดีอ่ะตอบมาสองคำถาม
อ่า มันเขียนไว้แล้วกลับมาออกช่วงนี้ถึงจังหวะพอดี
เออ อืม
ถึงจังหวะช่วงดราม่าพอดีเออก็ดีมันสิได้ดัง
อืม
ๆเออ
เออ
อู้แต่เพลงนี้นะบอกเลยว่าเล่นหน้าเวทีคือมันมาก
เธอเรียนเหรอตี
ฉลองโสดเกินไง มันเป็นการเกินเคยลองแบบลองเล่นๆลองเกินบางหน้าเวทีแบบว่า
เป็นที่เซอร์
feedback จะเป็นไดสิแหม่
อ่าเดี๋ยวบอเดี๋ยวบอเกินในรายการเดี๋ยวบอ
ขอสิ
เจ้าแม่ดราม่าจ้า
เปิดมากกันดีว่าดัง
อ่ะ อันนี้ก็คือตัดท่อนช่วงสัมผัสมาซื้อ แล้วที่นี่
ๆค่ะ
อ่ะ ผู้ใดอยากฟังเพลงเต็มๆก็คือไปฟังที่ อ่ะ พิมพ์เลยใน YouTube ฉลองโสดขึ้นอยู่แล้วของแม่แพรวพราวแสงทองกับวินเนอร์ อ่าวินเนอร์
แม่นค่ะแฮ่งติดมาแรงตอนนี้มันก็สิ่เด้งขึ้นง่ายบ่ซั้นก็เข้าไปเบิ่งตรงคำว่ามาแรงเลื่อนแป๊บเดียวเจอ
ใช แมน ใช่ติดมาแรงด้วยนะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
เนี่ย ตอนนี้หน้าบ้าน เพลงเพลงนี้ของแพรวพราวแสงทองอยู่ที่ช่อง แพรวพราว พี พี Music Official ที่มีผู้ติดตาม หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าคน
ค่ะ
อ่า ตอนนี้ยอดวิวติดมาแรงของหมวดเพลงอยู่ที่อันดับยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ถ้าติดหมวดทั่วไปของประเทศไทยอยู่อันดับที่ หก ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ่า นี่แหละค่ะ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ อ่า ติดมาแรงมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แล้วยอดวิวหน้าบ้านอยู่ที่ แปดหมื่นสาม พันสามร้อยสี่สิบหก ครั้ง แต่หลังบ้านแสนแตกแล้วแม่แพรบอกว่าอย่างนี้ หลังบ้านน่ะ แสนแตกตอนกี่ชั่วโมงเนาะที่เราเห็นน่ะ นี่ไงหนึ่ง
สองชั่วโมงที่แล้ว
หนึ่งในมาแรงต้องมาฉลองโสดหลังบ้านแสนจะแตกแล้ว ตอนนี้น่าจะแตกแล้วเพราะว่าเขาอัปเดตตั้งแต่สองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงพี่น้องที่เราอ่านอยู่เนี่ย
อ่า ใช่แล้วแฟนคลับก็มาร่วมยินดีแล้วก็มาฟังแล้วก็มาปั่นช่วยกัน อ่าแฟนคลับแม่แพรก็มาปั่นซอยกัน
ค่ะ
แฟนคลับน้องวินเนอร์สิเนาะ ทุกคนมาร่วมยินดีฉลองโสดให้แม่แพรวกันค่ะ ในฐานะ เอฟ ซี น้องเพลงขอดันเพลงนี้ช่วยกันค่ะ ปังปังไปน้ำกันจ้าพี่น้อง ฉลองโสด นี่ไง แม่แพรวไม่ว่าจะร้องเพลงไหนคือเขาถึงอารมณ์มาก inner มาเต็มทุกเพลง เพราะเพลงฉลองโสดคอยมักทอน เจ้าว่างแผนไว้ มาแต่โดนแล้วไป อยาก อยากทิมคอยหลาย แม่นบออ่าคือสุดมากขอเสียงนั่งละและรักนางมากอ่า
แม่นบ่ เออ เสียงท่อนนี้มีพลังแรงผู้ใดไป่ฟังบ่ทันฟังก็ไปฟัง
ใช ใช่ แล้วแม่แพรวเป็นคนที่ร้องเพลงคีย์สูงแห้ง
เสียงละสูง
แม่นแม่แพรวเป็นคนคีย์สูง แล้วผู้ใดสิร้องเพลงแม่แพรวนี่มันก็ยาก แบบถ้าเราสิร้องเพลงบ่เป็นนี่ก็แฮงยากค่ะพี่น้องอ่า
อืมบ่ได้เลย
ชอบนางมากร้องได้อารมณ์จริงๆ ต้องยกเครดิตให้คนแต่งเพลงนี้ด้วยเหมาะกับเอามาร้องในผับมากแต่งเพลงแนวนี้มาลงเรื่อยๆนะคะ รอปั่นวิวให้ เอฟ ซี อ่ากับใจในความนิ่งและไม่พูดมากของนางอ่ารักวาซานนี่อ่าคนถูกใจก็ หกพันแปดร้อย แล้วก็ผู้แต่งไปดูซิอัปเดตดูซิก็จะมีผู้แต่งเพลงนี้เป็นใครเพิ่นก็จะเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อ นี่ไง ศิลปินแพรวพราว วินเนอร์แสงทอง อ่าคำร้องทำนอง จรชวีแปง เรียบเรียงโดย เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์ภาคิน
อาจารย์ภาคิน
ดี แอล Studio อ่า นี่นะคะก็มีอ่าเนื้อหาเพลงเนาะ อยู่ใน อยู่ใน อยู่ตรงนี้
คำอธิบายของวิดีโอนะคะ
คำอธิบายใช่
กดเข้ามาเพิ่มเติมหันอยากผู้ใดโอ้ยอยากเอาไปลองเนื้อเพลงบ่เห็นเขาไปอ่านได้
แมน เขาไปเบิ่งอยู่ในเพลงเพลงนี้ได้อ่า
เขาไปเบิ่งได้ค่ะพี่น้องมีแต่เนื้อเพลงอ้อยต่อย
ใช่
ค่ะ
เออ เห็นเอื้อยถืกทิ่มให้ผิดหวังจะเป็นแม่ฮ้าง ขอร้องนำบ่ได้ดอก
ลองบ่ได้ลองบ่ได้ แต่ว่าม่วนอีหลีพี่น้องแล้วก็ถือว่าโอเคนะเพิ่งปล่อยออกมาแล้วติดในมาแรงเนี่ย
<laughs> เออแต่ว่าม่วนไปฟังเบิ่ง แม่น ใช่ มันแนวแนวดีอ่ะ
อ่า
มันเหมือนมันทันสมัยดีเนาะ
แม่นค่ะ
เออ เพลงมันทันสมัยดีนี่แหละพี่น้อง ติดมาแรงแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่แพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องวินเนอร์ด้วย
ค่ะ
นี่ ติดมาแรงสมใจแล้วโยโย่คนว่าอุ้ยปังมากค่ะ ปังสุดๆ สุดปังดีใจด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอให้ปังปังหนึ่งล้านวิวเร็วๆเนาะอ่าปั่นต่อไปค่ะพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี อ่าแม่แพรวพราวทั่วประเทศไทย เอฟ ซี น้องวินเนอร์เนาะอ่าให้กำลังใจต่อไปค่ะพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮากลับมาอัปเดตเรื่องผลงานเพลงไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ